สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะสำหรับ สิบสอง ราศีที่กิ่งฟ้าแยกคลิปเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยก็คือเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมในคลิป YouTube เนี่ยเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางเป็น guideline อย่างมีสตินะคะ เพราะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคลิปเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเองระมัดระวังตัว หรือได้รับกำลังใจพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แต่สุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้า คือกิ่งฟ้าจะบอกเป็นประจำทุกคลิปว่านี่คือสไตล์หรือเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้า คือมันเป็นตัวตนของกิ่งฟ้าจริงๆอะค่ะไม่สามารถเปลี่ยน speed ในการพูดได้นะคะอ่าฉะนั้น YouTube มันจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนของคุณนะคะ ถ้าคุณโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงฟันเฟืองตัวนั้นจะเรียกว่า playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า อยากให้เร็วขึ้น อยากให้ช้าลงปรับได้เลยนะคะ แต่โอเคกับ normal speed ให้ดูคลิปนี้ต่อต่อเนื่องได้เลย ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านมาก ๆ นะคะ ที่ส่งกำลังใจกันมานะคะ ตอนนี้ก็มีการดูดวงส่วนตัวนะคะจริง ๆ กิ่งฟ้ากลับมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่กลับมาแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ค่อยมีเวลาถ้าพูดตรงๆ แต่ตอนนี้ก็มีการกลับมาดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ จากการที่ทุกท่านกรอก Google Form มาปิดไปแล้วนะคะ Google Form ถ้าเปิดใหม่เมื่อไหร่ จะค่อยรับ แต่ตอนนี้พยายามที่จะไล่คิวอยู่นะคะ ต้องขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจ ทุกๆท่านน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็ถ้าท่านใดที่อยากจะฟังคำทำนายเลย สามารถไปกดลิงก์นะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า time stamp ด้านล่างใต้ description ค่ะ กดได้เลยคลิกอ่าไปฟังคำทำนายได้เลย หรือว่าอ่านที่กิ่งฟ้านาทีที่เท่าไหร่ในการเริ่มทำนายดวงก็สามารถเลื่อนไปฟังคำทำนายดวงได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากฟังต่อเนื่อง หรือว่าต้องการสนับสนุนกิ่งฟ้านะคะ ในการทำคลิปต่อไป ก็สามารถดูต่อเนื่องได้เลยนะคะ กิ่งฟ้ามาป้ายยาอย่างเช่นเดิมนะคะะต้องแจ้งก่อนนะคะว่ากิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้เนี่ยเป็นการกุศล คุณคลิกมาดูเนี่ยกิ่งฟ้าไม่ได้เปิด Membership ก็คือดูดูได้ฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะมีการถามว่าบางทีกิ่งฟ้าใส่เสื้ออะไร หรือว่าแต่งหน้าใช้ผลิตภัณฑ์อะไร แต่วันนี้จะมาทั้งหมด สอง อย่างนะคะ ก็คือเสื้อที่กิ่งฟ้าใส่วันนี้คือชัดมากๆเมซงนะคะอของแบรนด์เมซงคีปส์นะคะเป็นแบรนด์ดีไซเนอร์ของคนไทยนะคะ ซึ่งถ้าหลาย ๆ ท่านติดตาม ใน Instagram กิ่งฟ้าหรือ Facebook Fanpage หรือแม้กระทั่ง YouTube Community อ่ะกิ่งฟ้าจะมีโพสต์หรือว่าใส่แบรนด์นี้ค่อนข้างบ่อย หรือแม้กระทั่งใน YouTube ในคลิปก่อนๆอ่ะมีใส่ที่แบบถ้าเห็นหน้ากิ่งฟ้าจะมีใส่แบรนด์นี้บ่อยมากๆ คือกิ่งฟ้าซื้อเองตามเองจริง คือชอบเองจริงๆนะคะ แล้วก็มีวันหนึ่งโอกาสได้รู้จักกับคุณจูน เป็นเจ้าของของทาง Maison Keeps นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้ใส่เสื้อของเขาที่เขากำลัง launch ใหม่ในออนไลน์ ห้าจุดห้า นี้นะคะ สามารถไปตามตามตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักเอาไว้ได้เลยนะคะ เข้าไปในแอปส้มนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าแบรนด์นี้มีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากๆเลยนะคะ แต่ตัวที่กิ่งฟ้าใส่ที่กำลังจะ launch ใน ห้าจุดห้า นี้ก็คือในเดือนพฤษภาคมวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยก็คือชื่อว่า The Oversize Ink Logo นะคะ Ink Logo Tee นะคะอ่ามันจะเป็นเสื้อ Oversize นะคะ นุ่มมาก นุ่มตั้งแต่รุ่นเก่าที่กิ่งฟ้าชอบใส่ยันรุ่นนี้นะคะ คือคงคุณภาพเดิมมากๆอ่าไซส์ที่กิ่งฟ้าใส่นะคะ จะเป็นไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ จะมีใหญ่กว่านั้นอีกก็สามารถไปดูกันได้นะคะอ่าแล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะที่อยากนำเหนอคือสวยมากๆนะคะอ่าตัวนี้จะเป็นสีขาวตัดสีตัวอักษรโลโก้สีดำนี่ให้ดูด้านหลัง นะคะ นี่นะคะ แต่อันนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัดกับตัวอักษรสีแดงสวยมากๆ มีความคลาสสิกมากๆ เขามีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะคะ มีทั้งพวก headband นะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่ากิ๊บก็มีที่คาดผมก็มีaccessory ต่างๆ ก็มีเรียกว่าทั้งเสื้อผ้าเขาหรือว่า accessory ของเขาเนี่ยมันมีความคลาสสิกมากๆ คือใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ก็ไปสนับสนุนแบรนด์คนไทยกันได้เลยนะคะ อยู่ตะกร้าด้านล่าง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะนำเสนอหลายๆท่านอาจจะเห็นกิ่งฟ้าที่กิ่งฟ้าแบบนำเหนอลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นำเหนออีกนะคะ อันนี้คือชอบมากๆนะคะเรียกว่า Aroma Teddy Diffuser นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าน้องหมีหอมเรียกแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าน้องหมีนะคะมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นอโรมาที่สามารถคุณห้อยไว้ทั้ง หน้ารถจะห้อยไว้ในตู้เสื้อผ้ายังได้ หรือว่าที่ไหนที่แบบทั้งความน่ารักก็ได้ได้กลิ่นหอมด้วยนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า กลิ่นนะคะ ก็จะมี Charming Spell Read Me Luck Peace of Mind Love Magic Sky Velvet นะคะ ถ้ากลิ่นที่เขาเรียกว่า calm จิตใจเราได้ดีมากๆเลยก็คือตัว Peace of Mind จะผ่อนคลายนะคะ ส่วนตัว Love Magic เนี่ยจะเป็นออกแนว Fruity Floral ก็คือเป็นกลิ่นผลไม้กับกลิ่นดอกไม้นะคะ ถ้าใครชอบหรือว่าหอมสะอาดจะเป็น Sky Velvet นะคะ ถ้าหอมแบบมีเสน่ห์เย้ายวนนะคะ ก็ตามชื่อเลยคือ Charming Spell แล้วก็หอมสดชื่นก็คือ Breathe Me Luck นะคะ คือสูดลมหายใจแล้วก็จะนำพาความโชคดีมาให้ นั่นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมน่ารักจมูกสมีมากเลยเห็นไหมตัวนี้น่ารักเป็นพิเศษและกิ่งฟ้าชอบตัวนี้เอ๊สีชมพูมุมิมากนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่แนะนำนะคะก็คือตัว Hobby Keychain นะคะ จริงๆเขามีคู่ของเขาแต่คู่ของเขาอยู่ไหนนะคะ คู่ของเขาอยู่นี่ค่ะ <laughs> กิ่งฟ้าห้อยเป็นตัวผู้หญิงนะคะ นี่นะห้อยจริงเองจริงๆ ถ้าใครติดตาม story ใน ไอ จี หรือ Facebook Fanpage ของกิ่งฟ้าเนี่ยกิ่งฟ้าลงบ่อยมากๆ แล้วก็ถือเองจริงๆ ถ้าเจอกิ่งฟ้าตามห้างหรือตามที่ไหนก็ได้ก็ตามแต่ทักกิ่งฟ้าได้ ก็จะเห็นกิ่งฟ้าใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ <laughs> แล้วก็เนี่ยมีเห็นไหมเนี่ย Hobby Keychain นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถไปตามตามตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะคะ นี่น่ารักนะคะ โอเค ก็มีบางคอมเมนต์นะคะ ก็จะบอกว่าจะมาดูดวงหรือขายของนะคะ ในบางคลิปนะคะที่เห็นขึ้นมากิ่งฟ้าก็บอกเลยว่าทำทั้งสองอย่างค่ะ เพราะว่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าการสนับสนุนให้คนอื่นทำมาหากินเป็นเรื่องที่ดี เพราะกิ่งฟ้าก็ยินดีสนับสนุนทุกท่านในการทำมาหากิน กิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ปล่อยให้ตัวเราเองว่างนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้กิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราทำมาหากินอย่างสุจริตไม่ได้ทำผิดศีลธรรมผิดกฎหมายกิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องดีทั้งหมดนะคะ ก็ขอสนับสนุนทุกท่านที่ทำมาหากินอย่างสุจริตสู้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนถูกแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจากใจจริงนะคะ ก็ถ้าใครอยากฟังคำทำนายนะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่า
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะทำนายจากไพ่พิเนตไพ่ทาโรต์แล้วก็ไพ่ไทยนะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ เรามาเริ่มกันเลย Clear your energy Inner knowing Cultivation <clears throat> Harmony Relaxation Ace of Pentacles Two of Wands Five of Wands Queen of Pentacles Eight of Cups Five of Swords The Wheel of Fortune Page of Pentacles Eight of Swords Eight of Pentacles Nine of Cups โอเค พลังงานทั้งหมดทั้งมวลเป็นยังไง จะบอกว่าพลังงานมันขึ้นการที่เราเองต้องลุยให้เต็มที่ คือถ้าเราอยากสำเร็จอะไรไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเรียนหรือเรื่องต่างๆ มันเหมือนกับว่าต้องบุกลุยไปข้างหน้า กิ่งฟ้าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณว่าคุณทำได้ สู้นะคะ คือเอ่ออย่าท้อถอยนะคะ คือมันอาจจะมีท้อบ้างแหละ แต่ ล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาให้ได้ ท้อแล้วก็ต้องไปต่อให้ได้นะคะ มันมีบ้างแหละบางอารมณ์มนุษย์เรานะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะกิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราตั้งใจเต็มที่ในบางสิ่งบางอย่าง ไอสิ่งที่เราปรารถนา ถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วมันเป็นผลดีต่อตัวเราและอนาคตของเรา ลุยไปเลยอืมลุยไปเลย ไม่ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกา ใครจะดูถูกเรา ถ้าเรามีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น เราไม่ได้ทำให้ตัวเราเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน ลุยให้เต็มที่สำเร็จในทุกประการนะคะะแต่ขอให้คุณเองต้องตั้งใจเท่านั้นเองนะคะไพ่ขึ้นการปรับเปลี่ยน การพัฒนา การเปลี่ยนแปลงอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ค่อนข้างสูงมากๆ แล้วช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะ เสน่ห์ในเชิงคำว่าอาจจะมีคนเข้าหาเรา หรือมีคนให้ความสนใจเรา หรือว่ามีคนให้ความสนใจในเรื่องความสามารถเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเชิงแบบ คนจีบกันคนคุยกันชู้สาวเสมอไป แต่มันหมายถึงว่าอะไร มันหมายถึงว่าความสามารถของเราหรือว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างเมตตาเราดี หรือว่าอาจจะแบบโดนชักชวนไปทำงานเป็นได้หมดค่ะ มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นพลังงานดีๆที่เราได้รับกลับมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คือไพ่เขาขึ้นชัดเจนในไพ่พระพิฆเนศว่าต้องนั่งสมาธิบ้างนะคะ อย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงเจ็ด นาทีจะยิ่งดีต่อตัวคุณใครทำคนนั้นก็ได้ การนั่งสมาธิอ่ะเป็นอะไรที่กิ่งฟ้าพูดตรงว่าสำคัญมากๆ แต่ถ้าบางคนบอกว่านั่งสมาธิไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ หากิจกรรมนะคะที่ทำให้เกิดสมาธิมันมีหลากหลายกิจกรรมทำให้เกิดสมาธิได้เยอะมากบางคนออกกำลังกายเล่นโยคะบางคนนะคะละจากสื่อออนไลน์ social detox เลยนะคะไปทำอย่างอื่นก็ได้มันมีหลากหลาย way มากๆนะคะที่จะทำให้แบบชีวิตเราดีขึ้นนะคะทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าไม่เรามีสติอะสิ่งต่างๆดีมันดึงเข้ามาหาตัวเราเองเยอะมากๆนะคะแล้วก็มันมีคำเตือนว่าช่วงนี้คือไพ่มันขึ้นว่าระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาการที่ตัวเราเองมันอาจจะเป็นตัวเราเองนะแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้เป็นมันอาจจะเป็นบุคคลอื่นก็ได้ระวังเรื่องความว่าอีโก้หรือว่าการไม่ฟังกันหรือว่าฝ่ายหนึ่งพูดอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ เอ่อก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นลักษณะของคำว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันขัดแย้งกันนะคะมันเลยทำให้มันขัดแย้งเหมือนเป็นลักษณะแนวคนนะคะที่มันจะขัดแย้งหรือว่าบรรยากาศในการทำงานก็ได้หรือว่ากับครอบครัวเลยอันนี้มันอาจจะมีบางคนที่เรารู้สึกอึดอัดใจแต่ไพ่มันขึ้นว่าถ้าเราใช้สติอะค่ะเราก็จะผ่านพ้นมันได้นะคะเพราะไพ่มันแค่ลักษณะว่าเฮ้ยเอ่อมันอาจจะมีบางเรื่องที่ไม่ลงรอยกันในเรื่องความคิดมันหาจุดตรงกลางยังไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวมันก็มันก็หาทางออกได้เองค่ะอ่าเดี๋ยวมันก็เหมือนเป็นบททดสอบให้กับตัวเราคุณจะเอาชีวิตราบรื่นราบเรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้มันอาจจะมีเจอบางเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเออไม่เป็นอย่างใจเราแต่ไม่เป็นไรนะคะอ่ามันคืออ่าสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้ากับมันนะคะถัดไปจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างต้องปิดหูปิดตาที่ไพ่จะบอกนะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางอย่างที่เราสามารถปิดหูปิดตาได้ก็จงปิดหูปิดตาแต่ต้องปิดหูปิดตาในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะไม่ใช่ว่าปิดหูปิดตาในเรื่องที่สิ่งที่คนอื่นทำผิดแล้วยังจะมันก็ไม่ใช่ แต่คือหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างสมมติเราอาจจะไม่ค่อยชอบคนนี้ในการทำงานคนนี้แต่เราต้องมีความ professional อะต้องทำให้ได้เพราะเราแบบมีหน้าที่ทำงานอะอ่ะมันก็ต้องทำต่อไปให้ได้บางสิ่งบางอย่างคือเราเองไม่ต้องไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาไม่ต้องยุ่งอะไรมากมายยุ่งแค่เรื่องงานพอจบหลังจากจบงานไม่ต้องไปยุ่งกันแค่นั้นเลยนะคะทุกอย่างมันเหมือนแบบมันมีการออกแบบหน้าที่มาในในแต่ละเวของแต่ละคนมาอยู่แล้วนะคะถัดไปนะคะจะบอกว่าช่วงนี้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือดวงของการเปลี่ยนแปลงจะบอกว่าการเงินของคุณน่ะกำลังจะดีขึ้นหรือบางคนดีอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณฉะนั้นช่วงนี้มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถจากการที่เราลงมือทำเงินจะเข้าเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะแล้วไพ่ขึ้นรูปงามหมายถึงว่าอะไรคุณจะดูดีมีออร่ามีเสน่ห์มากๆนะคะหรืออาจจะเป็นได้ว่าคนอาจจะให้ความสนใจคนมาชอบคุณจริงๆถ้าความรักคนโสดเนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแบบมาคุยมาแจกขนมจีบกับเราหรือว่าเราคุยกับใครเขาก็เขาก็คุยกลับเหมือนประหนึ่งจีบติดอะไรเงี้ยเราอาจจะจีบติดก็ได้แต่เอาเป็นว่าช่วงนี้จะหัวใจกระชุ่มกระชวยแต่ถามว่าได้ลงหลักปักฐานกับใครไหมมันอยู่ที่การคุยของคุณทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะแต่ไพ่มันขึ้นมามีหลายช้อยส์อยู่เหมือนกันนะคะที่จะเข้ามาแต่ไพ่เขาก็ขึ้นเตือนในเรื่องคำว่าอย่าพยายามใช้กิเลสตัณหาหรือว่าอย่ากระทำความชั่วนะคะเข้ามาครอบงำจิตใจของเราเพราะไพ่มันขึ้นคำว่าด้านมืดหมายถึงว่าอย่าอะไรที่มันรู้ว่าเป็นการกระทำความชั่วหรือว่าอารมณ์หรือว่าความคิดของเราที่มันที่มันตีเข้ามาให้ระวังนิดหนึ่งว่าไพ่ขึ้นว่าให้เรามาระวังในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่ากิเลสตัณหาหรือการผิดศีลธรรมอย่าหาทำนะคะมันจะเข้าหาตัวเราเองแต่ถ้าเราทำสิ่งดีๆไพ่ขึ้นความมั่นคงไพ่ขึ้นหลักเมืองและไพ่ขึ้นเทวดาทั้งหมดนะคะนี่เห็นไหมอ่าเทวดาขึ้นมาทั้งหมดเลยนะสี่ด้านเลยนะคะมันแปลว่าอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอาจจะเจอสิ่งมงคลหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลในชีวิตของคุณในช่วงนี้เวลาเราทำบุญอะไรก็ตามแต่แผ่เมตตาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราเทวดาประจำตัวนั่นแหละนะคะหรือว่าคนที่มีพระคุณครูบาอาจารย์นะคะอ่าแล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันทั้งที่เราจำได้หรือจำไม่ได้ก็ตามแต่อุทิศไปด้วยเราต้องอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคะในช่วงนี้เพราะว่ามันอาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างเข้ามาไม่ต้องกลัวทุกคนเจอได้หมดนะคะแต่สุดท้ายถ้าทำตามที่กิ่งฟ้าบอกไพ่ขึ้นธาตุน้ำสมบูรณ์คือการ flow หรือความอุดมสมบูรณ์หรือว่าทุกอย่างคุณสามารถปรับตัวได้หรือปรับเปลี่ยนได้นะคะเหมือนน้ำไปอยู่ในภาชนะไหนมันก็สามารถที่จะไปแบบเหมือนปรับตัวได้อะค่ะเราไปอยู่ในแก้วก็เออน้ำก็อยู่ในทรงแก้วน้ำไปอยู่ในเขาเรียกว่าในโอ่ง <laughs> มันก็อยู่ในโอ่งอะไรเงี้ยมันเหมือนธาตุน้ำมันสมบูรณ์คือการที่มัน flow นะคะชีวิตที่มันแบบสงบนิ่งหรือว่ามันก็มี active แหละแต่มันเหมือนจิตเราจะสงบขึ้นนะคะฉะนั้นอขอให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็บางคนอาจจะแปลว่าหนี้สินช่วงนี้จะทุเลาลงหรือปลดหนี้ได้นะคะหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาต่างๆอะค่ะมันจะอาจจะต้องเกิดขึ้นแต่มันจะทุเลาลงมันจะจบสิ้นลงนะคะและไพ่ขึ้นสวรรค์สรรสร้างคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำหรือคุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือความมงคลเห็นไหมความมงคลใหม่และมีแต่ความมงคลเพราะว่าในไพ่เนี้ย ที่เป็นหลักเมืองถ้าสังเกตเดี๋ยวนะคะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็จะมีแบบใบโพอยู่ตรงนี้ตรงกลาง นะคะอันนี้ก็มีใบโพอยู่ตรงกลางเช่นเดียวกันนะคะมันเหมือนอะไรที่มันเหมือนเหมือนประหนึ่งร่มโพร่มไทรหมายว่าความร่มเย็นในจิตใจหรือว่าคุณอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าเป็นทางออกให้กับชีวิตของคุณนั่นแหละถ้าเราพบเจออะไรที่มันรู้สึกว่าเหมือนจะถึงทางตันหรือเกิดปัญหาเดี๋ยวมันจะคลี่คลายค่ะอ่ะสุดท้ายนี้ไพ่ขึ้นทางที่ดีเห็นไหมเลือกทางที่ถูกต้องทางที่ดีอ่ะเรามาดูสรุปอีกนิดนึงนะคะอู้ไพ่ขึ้นพระรามนี่เห็นไหมพระรามบางคนอาจจะมีโอกาสได้รถมีบางคนอาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะเจอครอบครัวที่ดีเจอคนที่ศีลเสมอกันเข้ามาหรือบางคนอาจจะแปลว่าเข้าใจกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะแปลว่าโฟกัสที่บุตรที่ลูกนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้บุตรได้ลูกหรือสรรพสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้แต่ไพ่ขึ้นความยุติธรรมถ้าที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมและเนี่ยเหมือนมีดวงอาทิตย์ข้างหลังเหมือนแบบเหมือนแบบประหนึ่งไพ่ The Sun น่ะคือความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์นั่นเองนะคะและไพ่ไพ่ไพ่ขึ้นพระจันทร์ขึ้นมาโหพระจันทร์ขึ้นมาเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าไม่น่าพลาดแล้วแหละอันเนี้ย harmony ก็มีพระจันทร์เสี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะมันหมายถึงว่าอะไรมันหมายถึงว่าคุณมีโอกาสมีโอกาสพบรักสูงมากๆนะคะไม่เช่นนั้นถ้าสมมติคุณทำอะไรอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของสวยงามของประดับตกแต่งของที่แบบยั่วกิเลสนิดนึงอะค่ะหรือของตามแฟชั่นหรือต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะไอเดียความครีเอทีฟหรือว่าเป็น creator ต่างๆหรือว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นแบบ เป็นนักครีเอทีฟต่างๆอะค่ะช่วงนี้จะค่อนข้างดีสมองโลดแล่นนะคะแล้วก็มันก็จะแปลได้ว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกอาจจะพบรักพบใครสักคนหนึ่งแต่ถ้าไม่เช่นนั้นอาจจะแปลว่าพบงานที่ใช่เจอสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ใช่สำหรับฉันสิ่งที่ใช่สำหรับการสร้างอนาคตของฉันอะไรประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆตามพลังงานไพ่อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนขอให้ระมัดระวังเท่านั้นเองขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันอีกการสนับสนุนนะคะในช่องของกิ่งฟ้าสามารถกด Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่กิ่งฟ้าปักตะกร้าเอาไว้นะคะถ้าคุณกดตะกร้าของกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าจะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆค่าขนมเล็กน้อยในการต่อยอดทำคลิปให้กับทุกท่านได้ดูต่อไปนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ